เฮ้ย KELINCI เธอพอจะมีเวลาไหม มีเรื่องสำคัญอะ ว่างอยู่ มีอะไรเหรอ พวกเรากำลัง ขอโทษค่ะ พวกเรากำลังตามสืบว่าเจ้าดร.เจคมันหายไปไหน เธอยังจำได้ใช่ไหม ว่าคำพูดสุดท้ายของเจคคืออะไร เออ จำไม่ได้ อันนี้มั้ง ใช่ปะวะ ฉันจะต้องมาตามเอาของของฉันคืน คำต่อคำเลยว่ะ สุดยอด คิดอะไรกับมันหรือเปล่าเนี่ย เข้าเรื่องเลยดีกว่า เรารู้กันอยู่แน่ๆ ว่าเจคต้องการตัวเธออยู่ แล้วตอนนี้มันก็หนีหายไปไหนแล้วไม่รู้ สถานการณ์แย่สุดๆ ก็แย่จริงๆนั่นละ ก็นั่นละ พวกเราเลยจะมาเตือนเธอไว้นะ เวลาจะไปไหนมาไหน ก็ระวังตัวหน่อยก็ดี ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่กับเจ้าแบร์มานั่นละ หรือถ้าแบร์ไม่ว่างก็แชทมาเรียกฉันได้ เดี๋ยวฉันจะคุ้มครองเธอเอง อย่างไอ้แบร์เนี่ยนะ ไม่ว่าง แบร์เผลอแล้วเจอกันนั่นละ อยากตบมันเนี่ย ค่าความรู้สึกลดแน่เลย แต่ว่า ลด รอบนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อยากรู้ว่าเราจะตอบว่าอะไรอ่ะ เธอเก็บไว้ให้ทายมันสิ อิจฉาดิ อ้อ KELINCI อย่าไปบอกแบร์มาล่ะ ว่าพวกเรายังตามดร.เจคมันไม่เจอ เดี๋ยวหมอนั่นจะกังวล จิตตกไปกันใหญ่ กลัวเสียฟอร์มละสิท่าท่านรอง แค่ไล่ตามนักวิจัยคนเดียวยัง ไม่พูดดีกว่า แกก็เหมือนกันนั่นแหละ ไหนว่าเก่งกว่ามันนักหนาไงวะ ฉันอุตส่าห์เป็นห่วงไม่อยากให้เพื่อนสติแตก พาน้อยไม่เข้าเรื่อง เราต้องห้ามบอกแบล อย่าทะเลาะกันเลยนะ เอาเป็นว่าพวกเราจะไม่กวนเธอแล้วก็แล้วกัน ฉันก็คงแค่นี้แหละ ดึกแล้วง่วง เด็กอนามัยซะจริง ฝันดีล่ะ